เออ
กูเล่นนี่จะเล่นอย่างเดียวเลย
อ้าวโอ้นี่เป็นไงล่ะเต็มที่อ่ะบอกเลย เออ โอ้ไม่ยอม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 ยังไงก็ไม่ยอมไม่ยอม โอ้
ผมว่าเดี๋ยวเผาขาดแบบวันนั้นอ่ะ มันโดนทรายแล้วนะ
มันก็พังไง สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันหน้ามาใหม่นะ แจ๋วนะเนี่ย นิ่งนิ่งนิ่ง ตั้งลำใหม่
แน่เปล่าพี่ก็ถอยหลังปกตินะใช่ป่ะ <laughs> ทั้งเจ้าเลยไม่ได้
อะไรถอยหลังไม่ได้
มันติดบังโคลนแล้วป่ะพี่บอกแล้วว่าพี่จะติดดันไม่เข้า เอาบังโคลนออกมา
ความอ่อนว่า
มันลงมาติดกันชนนะโอ้โห เดินน้ำมา
ได้เดี๋ยวลงไฟฟ้าให้ โอ้ยไม่ไหว
โอ้ไม่ไหวแล้วมั้ง
EPA มันน้อยไป
เอาตังค์เดินหน้ามา
<laughs> มัน ความต่างเดินหน้าลบหน่อยลบเดินหน้ามานี่เดินหน้ามานี่เลยลบอีกมาอีกก่อนลบกล้องก่อน
เลยรอ
โอ้
ขึ้นไหม
เดี๋ยว
ระเบิดนะ
เออโอ้โหไม่ไหวหรอกโอ้โหหนัก
เฮ้ยมันงัดแล้ว
เดี๋ยว
มันงัดไปแล้ว
<laughs> ยังนี่เดี๋ยวให้วิเคราะห์แป๊บนึงให้วิเคราะห์รถกูมันทะลุไปนู่นทำไรไม่ได้ดู มาดูไอ้คันนี้ วิเคราะห์แป๊บวิเคราะห์แป๊บ เดี๋ยวให้ ช่างบอกว่ามันได้ไงเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้แล้วผมว่า
วิเคราะห์แป๊บนึง
ลอง แล้วมันได้จริง
วิ่งรูดไปได้ไงวะ ดีนะดินอ่อน
ติดเหรอวะมันงัดข้างล่างอ่ะ
มันหนักมากเลยพี่
ลองยกดูดิ
นี่ไงโอ้มาแล้วมาแล้ว
เพราะมันเอียงมันก็เลยบิดไปงัดกับคัสซีไง
นั่นแหละโอ้โหกล่องเบลเลอร์เลย โอ้โหใส่โหด
ของแท้
โหดโหดนาเหี่ยว
โอ้ยกดทำไม
เออโอ้ยอำตังดีความทำให้ดี
ตัง อยากได้คอนเทนต์
เดี๋ยวมันคว่ำลูกทำไม่ดีทำไม่ดี ห้อย เพราะว่าแน่พ่อข้างหน้าพ่อทำมาห้อยตัวดีไงมันก็เลย มันจะเอียงเยอะ นานถนนพังไหมล่ะข้างล่างมีก็ไม่ยอมวิ่ง เออเอาต่างวิ่งไปตรงๆลงตรงๆลูกลงเอียงได้คว่ำ ไม่ใช่ไม่ใช่ นะถอยหลังมาถอยหลังมา
ตรงนะตรงเลยนะ
เออนะเออนั่นแหละลงมางั้นแหละแล้วก็ลงมาตรงเออนั่นแหละ
โอ้
เออแล้วก็ถอยกลับมา
ว้าวตรงเลยตรงเลย
ถอยกลับมา เดินหน้าไป
อย่างนี้นะ
ตักคอยให้
ย้ายที่ดีกว่าไหม
ร้อนแน่
ร้อนจัดเลย ย้ายที่ไปนั่งยองๆว่าพ่อดีกว่า
เอาไปนั่งตรงนั้นก็ติดกล้องพลอยตุ๊ด นั่งฝั่งนี้ มานี่เดี๋ยวพ่อขยับมานี่ดิ ขยับเก้าอี้มานี่ไงก็แค่นั้นเอง
มันไกลเกินไป
ร้อนเปล่า
ใจอะไร
ไม่ร้อนละ หวัดระแวงแวงด้วยใจที่มันร้อนดังไฟ หวัดระแวงแวง หวัดระแวง ด้วยใจที่ร้อนดังไฟหวัดระแวงแวง มันเป็นที่ที่ลุกมันเป็นไฟสู้ เพราะว่ามันระแวง เมื่อกี้ที่มันลุกไฟสู้มันหวัดระแวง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 
เดี๋ยวเกียร์พังเกียร์ไม่ค่อยเข้าเกียร์ถอยหลังไม่เข้า
ใจ สู้ หวัดระแวงแวง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจสู้ เพลงอะไรวะกี้ ระแวงแวง เป็น ที่ที่ลุกเป็นไฟหวัดระแวงแวง หวัดระแวง
มันใส่ดินเอียงมาฟังเลยวะ
ระแวง
เอ้ต้องเฮ้ย
ไฟ หวัดระแวง
คนต้องขับเป็นไงเกียร์ถอยหลังจะได้
หวัดระแวง
ผ่านสอบแบบขี่ไม่ผ่าน
ต่อไป หวัดระแวงแวง ที่ที่หวัดระแว อ้าวเสร็จแล้วเหรอ อยู่
โด่งดังก็เดินตัดไปตัดมาคล้องเพาะ ไอ้ตูดหมึกนี่
แล้ว ให้ที่สุดนะครับ
พอก็ต้องนั่งไปห้าอีกว่าตรงที่ลูกเดินนั่นไหน <laughs> ต้องเอาออก
ต่อยาก
ต้องไปนั่งห้าอีกมันเดินตรงไหน เอาแล้ว
นี่ตั้งแต่อัตโนมัติเหรอพี่
กระบะผิด
ว้าวว้าว
อ๋อนี่ตรงแล้วตรงแล้วพี่เมื่อกี้นะตรงแล้ว ทำไม มันพอมันขึ้นในตรงนี้มันเอียง
มันไม่มีอันนี้ผมรู้แล้วมันไม่มีไอ้ฟันปลายึด คัสซีกับกระบะ
ไปขึ้น
เออใช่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 ถูกต้อง
ใช่ปะ ต้องมี
ตัวกันไอเนี่ยกัน
ตัวล็อกถ้าไม่มีตัวล็อกก็ต้องมีตัวกั้น
มันมีแต่มันสั้น มันสั้นอ่ะ
พอ
ใช่ของพี่มันสั้น
ชาติมันยาวว่างั้น พูดงี้งัดออกมากันเลยดีกว่า
โอ้เทสวยขึ้นโอ้ ไม่ธรรมดาเทสวยเทสวย
หวาดระแวง จะฟังเพลงนี้แป๊บ แล้วพ่อแม่
ทีหลังต้องพกปั๊มลมไฟฟ้า
ไปเอาดิ
เดี๋ยวก่อนลูก
มาด้วยนะฐานนะ เลิกงานเลย
เอาผมเอาปั๊มมาพี่เอาไฟมา พี่เครื่องปั่นไฟนะ
พี่มีเตอร์เดี๋ยวเสียบปลั๊กไอ้ชาติเลย
โอ้โหหมอแบตผมลุงนิดเดียว
ไม่ปัญหาพี่อะ
ไอ้ปั๊มเล็กๆก็ผมมีอยู่
เออ รับหน้าที่ต่างคนต่างรับหน้าที่ดิ
เออ
เดี๋ยวผมกลับบ้านไม่ได้เดี๋ยวพอพี่ปั๊มก็เสร็จของผมซะให้ผมทิ้งผมอยู่ที่นี่ก็ไม่เอา
อันนั้นปัญหาของชาตินี่ปัญหาของพี่
ค่อยๆลงกันทางตรงเมื่อกี้นะลูก
หวาดระแวง
เดี๋ยวรถคว่ำ
ระแวงระแวง เสียใจฉันไม่กินเฮ้ยอย่าบึ้งอย่าบึ้งอย่าบึ้งนะอย่าบึ้งนะ
อ้าวปู่จะเอาดินไหมนะปู่
อ๋อพี่เอาก่อนเลยพี่เอาก่อนเลยผมเล็งคันนี้อยู่
อย่าบึ้งบึ้งบึ้ง
โอเคโอ้ยไงพ่อบอกแล้วไงบอกใจเย็น
คนมันใจร้อนหวาดระแวง